สิ่งที่เกิดขึ้นก่อนที่จะแข่งขันนะฮะคือเหตุการณ์คาดไม่ถึง
คาดไม่ถึง
คาดไม่ถึงฮะคาดไม่ถึงคาดถึงหรือยังครับ
ถึงแล้วครับถึง
คาดถึงแล้วนะฮะโอ้โหแม่
มาเป็นลาแล้วเนี่ย
อันนี้คาดและหลุดนะฮะคาดและหลุด คาดไม่ถึงอีกแล้วอ้าวคุณพีรพงศ์เป็นไงครับความรู้สึกตอนนี้
ไม่รู้เนื้อรู้ตัวเลยครับ อย่างน้อยสุดผมเองคนบ้านใกล้เรือนเคียง
ใช่
ครับ
ขอแบ่งพลังด้วยแล้วกันพี่
อ๋อได้เอาไปเลยฮะไปร้อยเลยฮะ
ผมพังงานะครับผม
คุณสมหวังครับอยากจะบอกอะไรกันดั้มบ้างจากเปลือกหอยมาสู่กันดั้มเชิญครับ
ก็อยากจะบอกว่าน้องเก่งที่สุดคนหนึ่งในใจพี่นะเพราะฉะนั้น ทำให้สนุกทำให้มันมีความหมายเขาจะได้รู้ว่ากันดั้มไม่ใช่แค่การ์ตูน
ครับผม
นะครับ
เอาละครับขอบคุณเลยครับคุณสมหวังเชิญด้านนี้เลยครับ และคุณพีรพงศ์นะฮะเชิญค่าต่อที่ท่านได้เลยครับ คุณพีรพงศ์นะฮะตอนนี้กันดั้มอยู่ที่ท่านของน้ำส้มผลไม้แท้ไบเล่ครับ และพิธีกรอยู่ที่ท่านของบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนผู้ผลิตโซดาตราช้าง ในเรื่องราวตรงนี้นะครับสุดยอดแฟนพันธุ์แท้กันดั้มก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจโดยเฉพาะกับเด็กๆนะฮะที่สนใจแล้วก็ติดตามมาวันนี้เตรียมพร้อมเตรียมตัวมาขนาดไหนครับ
ก็เต็มที่ที่สุดอย่างที่เห็นใน วี ที อาร์ เปิดตัวแล้วนะครับ
และอย่างน้อยก็ดูชุดเขาดูผมเขาก็รู้นะฮะว่าเตรียมตัวขนาดไหนนะครับ
เดี๋ยวลูกเรือกำลังมาครับ
เอาละครับและนี่ก็คือหมวดที่หนึ่งของคุณนะครับคุณพีรพงศ์แฟนพันธุ์แท้กับความเร็วครับ เอาละครับและนี่คือแฟนพันธุ์แท้หมวดแรกของคุณนะครับก็คือหมวดของสามวินาทีหรือความเร็วนะครับ
ครับผม
เอาละครับพร้อมนะครับดูนะครับว่าเขาจะเก็บคะแนนตรงนี้ไปได้เท่าไหร่นะฮะในหมวดแรกนี้
ครับผม ครับ
พร้อมนะครับสามวินาทีนี่คือหุ่นจากเรื่องกันดั้มที่มีชื่อว่าอะไร
ครับวิงเซโร่คัสตอมครับ
ถูกต้องครับ มาดีใจกับภาพแรกนี่ยังกับได้แต่ยี่สิบห้าคะแนนนะฮะแต่ไม่เป็นไรดีใจไว้ก่อนได้เพราะว่าทุกครั้งทุกโอกาสทุกคะแนนมีความสำคัญผมก็ดีใจด้วยนะฮะแทนคุณด้วยนะฮะเพราะว่าแม่มันเหมือนกับเอาภูเขาจากอกไปนะฮะค่อยๆยกไปเรื่อยๆเก็บไปเรื่อยๆนะครับภาพที่สองครับ ครับ
ซุปเปอร์กันดั้มครับ
ถูกต้องครับ ใจเย็นนะฮะใจเย็นเอาละครับค่อยๆสนุกไปทีละภาพทีละภาพนะครับลุ้นไปด้วยนะครับว่าเขาจะได้เท่าไหร่ภาพที่สามครับมาครับ
วิกตอรี่แดชกันดั้มครับ
ถูกต้องครับ
เกือบไปแล้ว
โอ้หยุดไปพร้อมกับคลุกคลิกไปแม่หัวใจแทบจะหยุดเต้นไปด้วยเกิดอะไรขึ้นครับ
คือมันจะมีวิกตอรี่เฉยๆแล้วมันจะมีแพ็กหลังเนี่ยมันจะมันจะต้องเรียกเป็นวิกตอรี่แดช
อืม อืม ครับเอาละครับยังดีอยู่นะฮะสามภาพผ่านพ้นไปใจเย็นๆนะฮะใจเย็นภาพที่สี่นะครับนะครับ
ครับผมเป็นแพ็กติดหลังครับ มูราสเมะครับ
ถูกต้องครับ มานะฮะมายังดีอยู่นะฮะยังดีอยู่ภาพที่ห้าครับนะครับ
กันดั้ม จี พี ศูนย์ สาม ฟาเมนครับ
ถูกต้องครับ เอาละครับห้าคะแนนห้าภาพนะครับถือว่ายังดีอยู่นะฮะมาด้วยดีอยู่นะครับมาดูภาพที่หกนะครับว่าคุณพีรพงศ์จะทำได้หรือไม่นะฮะเอาใจช่วยนะฮะสู้ต่อไปภาพที่หกครับ
บิ๊กแซมครับ
ถูกต้องครับ มาเร็วเลยนะครับมาเร็วเลยภาพที่เจ็ดครับมาครับ
ฮอบบี้ไฮแซคครับ
ถูกต้องครับ มายังได้ดีอยู่นะฮะภาพที่แปดนะครับพร้อมนะครับ
ครับ
มาครับ
บีโกครับ
ถูกต้องครับ
เกือบไปแล้ว
โอ้เว้นวรรคไปนี่หัวใจแทบหยุดเต้นเลยนะฮะเกิดอะไรขึ้นฮะมันนึกไม่ออกเลยมันเยอะมาก
เกือบไปแล้ว ตัวนี้ไม่ตัวนี้ไม่ค่อยได้เห็นครับผม
ฮะไม่เห็นท่าทางตื่นเต้นแล้วก็กดดันแทนคุณพีรพงศ์นะฮะภาพที่เก้านะครับมาครับ
กาเบล่าเตต้าครับ
ถูกต้องครับ ต่อไปนะฮะคะแนนที่สิบแล้วนะครับคะแนนที่สิบแล้ว พร้อมนะครับนะครับ
เทมจินกันดั้มครับ
ถูกต้องครับ
โอ้ เกือบแล้วมันมีสองตัวที่คล้ายกันมาก
ตัวไหนกับตัวไหนครับ
มันมีเทมจินกับเกาลูนกันดั้มจากภาคจีกันดั้มครับผม
อ๋อ มาจากจีนทั้งคู่
ตัวนี้มาจากมองโกเลียครับ
เออและเกาลูน
อีกตัวมาจากฮ่องกงครับ
อ๋อเกาลูนก็ของฮ่องกงนั่นเองเต็มจีนนะก็ชื่อจีนทั้งคู่นะครับแม่เกือบไปแล้วนะครับใจเย็นฮะใจเย็นหายใจเข้าลึกๆให้พักหายใจหน่อยนะเพราะว่าคุณพีรพงษ์นี่โอ้เตรียมตัวมาอย่างดี
ครับผม ครับผม
ต่อไปนะฮะภาพที่สิบเอ็ดแล้วใจเย็นนะครับ มาครับ
กันดั้มเลโอปาร์ดเดสทรอยครับ
ถูกต้องครับ ตอนนี้ภาพที่สิบเอ็ดแล้วนะครับยังถือว่าทำได้ดีอยู่นะครับภาพที่สิบสองครับ มาครับ
ไฮแซคคัสตอมครับ
ถูกต้องครับ มากำลังจะผ่านครึ่งทางนะถือว่าสิบสองภาพนี้ก็ยังดีอยู่นะครับแต่ละภาพนี้กดดันคุณพีรพงษ์มากภาพที่สิบสามนะครับนะครับ
ครับ ดากี้ไอริสครับ
ถูกต้องครับ
อยู่ในภาค เอฟ เก้าสิบเอ็ด ครับผม
ซึ่งจะอ่านได้ทั้งดากิอิลิสก็ได้นะครับก็ถือว่าถูกนะฮะทั้งสองคู่เพราะชื่อภาษาอังกฤษอ่านได้ดากิไอริสก็ได้นะครับตัวนี้มีความพิเศษไงบ้างครับ
ใช่ครับดากี้ไอริสก็ได้หรือดากี้ไอริสก็ได้ ตัวนี้เป็นหุ่นที่ตอนแรกอยู่กับฝั่งของคอสโบนแวนการ์ด
อืม
และสุดท้ายตามหลังนางเอกมามาอยู่อีกฝั่งหนึ่ง
อืม
ครับผมแล้วก็มีการทาสีใหม่จากเดิมสีเขียวจะทาเป็นสีเหลือง
เอาละครับสิบสามภาพยังไม่พลาดเลยนะยังไม่พลาดเลยซึ่งถือว่ามาดีมากนะฮะครึ่งหนึ่งแล้วเหลืออีกครึ่งหนึ่งสู้กันต่อไปนะพีรพงศ์ภาพที่สิบสี่ครับนะครับ
พีเซสครับ
ถูกต้องครับ ยังได้ดีอยู่นะครับยังได้ดีถึงแม้ว่าจะอึ้งจะนิ่งไปบ้างนะฮะแต่ก็ยังไม่พลาดเลยนะฮะต่อไปครับภาพที่สิบห้าครับมาครับ
เกลสเก้ครับ
ถูกต้องครับ ภาพที่สิบหกแล้วนะครับตอนนี้เหลืออีกสิบภาพสุดท้ายนะครับ
ข้ามครับ
โอ้โห มาเป็นอีกหนึ่งคำที่ไม่อยากได้ยินนะฮะเพราะว่าลุ้นทุกภาพลุ้นทุกคะแนนด้วยภาพนี้ได้ไหมฮะ ได้ไหมครับ
เมเมโดซ่าหรือเปล่า
ถูกต้องครับแม่
สีมันจางไปนิดนึง
เพราะว่าทุกทุกครั้งนะที่พูดพูดจากใจเลยทุกคนที่ตอบนะครับก็อยากจะให้ได้ชื่อได้อะไรก็แล้วแต่ได้คะแนนไปทุกคนนะฮะถ้าข้ามนี่ก็ยังดีถ้าพลาดนี่จบเลยนะฮะถือว่าตรงนี้ข้ามมาหนึ่งภาพหนึ่งคะแนนที่เสียไปถือว่ายังดีอยู่นะฮะยังดีอยู่ที่เหลือก็หวังว่าจะไม่ข้ามนะใจเย็นนะใจเย็นภาพที่สิบเจ็ดกับคะแนนที่สิบหกนะฮะ นะครับ
สวัสดีครับ
ถูกต้องครับ อีกอึดใจเดียวก็จะจบแล้วนะครับดูนะครับว่าจะได้ยี่สิบสี่ไปหรือไม่ถึงแม้พลาดหนึ่งหมื่นบาทไปแล้วนะครับภาพที่สิบแปดครับ นะครับ
โซโลแอดครับ
ถูกต้องครับ
ตอนนี้มีคล้ายกันทั้งหมดประมาณห้าตัว
โอ้ตัวนี้แหละฮะเอาละครับภาพที่สิบเก้าแล้วนะครับเตรียมนับถอยหลังสู่ชัยชนะได้แล้วนะครับสำหรับบทแรกนะครับ
ออกเอฟครับ
ถูกต้องครับ
โอ้
โอ้ตัวนี้จริงๆออกเสียงไม่ยากนะฮะแต่พอมากดดันที่สามวินาทีออกแทบออกไม่ออก ภาพที่สิบนะครับเอาให้ได้นะครับอีกห้าภาพนี้ นะครับ
จิมทรีครับ
ถูกต้องครับ
ลูกนี้มีการมีการถอดแผกไหลออกด้วย
ครับ
มีการถอดชิ้นส่วนตรงไหล่ออกไปด้วย
ข้างนี้ใช่ไหมฮะอ๋อแล้วก็ทำให้ยากขึ้นใช่ไหมฮะภาพที่ยี่สิบเอ็ดแล้วนะครับ
ครับผม ครับ
นะครับ
แซกความเร็วสูง เอฟ เอส ศูนย์หก อาร์ ดี สี่ ครับ
ถูกต้องครับ
คือ
โอ้ตอบมาก็ใช้ความเร็วสูงในการตอบแต่ฟังไม่ทันเหมือนกันแต่โอ้โหดูแล้วหลายอย่าง
ตัวนี้ชื่อแซกความเร็วสูง
อ่า
รหัส เอ็ม เอส ศูนย์หก อาร์ ดี สี่ ครับผม ที่ที่ต้องเรียกอย่างนี้เพราะว่า
ครับ
เพราะแซกความเร็วสูงมีอยู่ประมาณสิบตัวครับ
อืม
แซกความเร็วสูงมีที่เราจะ vary ไปตามคนขับตามลักษณะการผลิตตามอะไรด้วยเพราะนั้นจำเป็นต้องระบุรหัสด้วย
ครับ แต่ตอนนี้ กลายเป็นคุณพีรพงษ์ความเร็วสูงแล้ว ยี่สิบเอ็ดภาพกับยี่สิบคะแนนนะครับยี่สิบคะแนนถือว่าไม่น้อยเลยนะฮะตอนนี้เหลืออีกสี่ภาพเท่านั้นเองพร้อมนะครับ นะครับ
มาฮิรูครับ
ถูกต้องครับ มาลุ้นกับเขาทุกคะแนนทุกภาพนะครับมาอีกสามภาพนะฮะอีกสามภาพภาพที่ยี่สิบสามนะครับ
Power Gem ครับ
ถูกต้องครับ หายใจไม่ออกแล้วฮะรัดแน่นไปหรือเปล่า พร้อมนะครับภาพที่ยี่สิบสี่มาครับ
เซอร์เพนครับ
ถูกต้องครับ ภาพสุดท้ายนะฮะภาพสุดท้ายตอบให้ได้นะฮะกับยี่สิบสี่คะแนนพร้อมนะครับ ครับ
โนเบลกันดั้มครับ
ถูกต้องครับ โอ้โหต้องบอกว่าเป็นยี่สิบสี่คะแนนที่แลกมาด้วยความเหน็ดเหนื่อยความกดดันจริงๆนะฮะตัวนี้ไม่ไม่ค่อยคุ้นหลายคนไม่คุ้นเอ๊ะกันดั้มมีแบบนี้ด้วยหรือเปล่าแปลงไปขนาดนี้
เป็นเป็นตัวเดียวที่มีรูปลักษณ์เป็นผู้หญิงเลยครับ
ใช่ครับผมไม่เคยเห็นเลย
อ่ะฮะอยู่ในภาค
ผมก็ดูกันดั้มตั้งแต่เด็กๆแต่ไม่เคยเห็น
อยู่ในภาคจีกันดั้มครับ
ทำไมถึงถึงเป็นผู้หญิงฮะ
ภาคจีกันดั้มนี่เขาพยายามออกแบบไอเดียของกันดั้มหลายๆแบบให้มีหลากหลายมีทั้งชนิดที่เป็นสัตว์เอ่ยมีแสดงสัญลักษณ์ของประเทศเอ่ยหรือของอะไรเอ่ยอย่างอันนี้เป็นของประเทศสวีเดน
ครับ อืม ครับ โอ้ตอนนี้นะครับคุณพีรพงษ์กันดั้มนะฮะเริ่มต้นที่สวยมากต้องบอกว่าสวยมากทีเดียวนะครับถึงแม้พลาดไปนิดเดียวแต่ว่าคะแนนยังสูงอยู่นะฮะยี่สิบสี่คะแนนครับจากกันดั้มครับ ถ้าอีกสามหมวดนะฮะอีกสามหมวดได้ยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบนะฮะเป็นหกสิบกับหมวดนี้แปดสิบนะครับก็หมวดนี้ยี่สิบสี่ก็เป็นแปดสิบกว่าก็ถือว่าสูงมากแต่ถ้าได้เต็มนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยยังไงได้ที่สองได้เข้ารอบอยู่แล้วนะครับได้เข้ารอบหนึ่งในห้าอยู่แล้วมาดูนะครับว่าหมวดที่สองเขาจะได้อะไรไปนะครับในเรื่องของแฟนพันธุ์แท้กับคำถามคำตอบครับ และตอนนี้นะครับคุณพีรพงษ์ในเรื่องของกันดั้มนะครับยี่สิบสี่คะแนนผ่านพ้นไปเรียบร้อยแล้วนี่คือหมวดที่สองครับแฟนพันธุ์แท้กับคำถามคำตอบ หุ่นแต่ละตัวในเรื่อง GUNDAM จะมีรายละเอียดที่แตกต่างกันไป โอ้ถึงกับฟุบลงไปเลยได้ยินแค่คำเกริ่นนะฮะถึงกับฟุบสลบลงไปเลยทั้งขนาด รูปร่าง สีสัน รวมไปถึงรายละเอียดต่างๆแม้กระทั่ง ใต้เท้าของหุ่นยนต์ ยังไม่เหมือนกัน ดังนั้นคำถามในข้อนี้เราจะมีรอยเท้า ของหุ่นยนต์ตัวหนึ่งมาให้ดู พร้อมนะครับ รอยเท้ามาครับ คำถามในข้อนี้เราจะมีรอยเท้า ของหุ่นยนต์ตัวหนึ่งมาให้ดู พร้อมนะครับ รอยเท้ามาครับ อย่าเพิ่งเปิดนะครับ คำถามนะครับ ถามว่า รอยเท้าที่คุณจะได้เห็นต่อไปนี้เป็นรอยเท้าของหุ่นยนต์ตัวใดครับเปิดได้ครับ ใช้พลังภายในนะฮะโอ้โห มาวางข้างๆได้ครับวางข้างๆได้
ขออนุญาตนะครับ
มีแว่นตาส่วนตัวมา
อืม
ยี่สิบห้าคะแนนนะครับถ้าเต็มนี่ถือว่ามีโอกาสนะฮะเข้าไปหนึ่งในห้าแน่นอนนะครับ ลุ้นอีกสองหมวดเท่านั้นเอง
ตัวนี้น่าจะเป็นหุ่นที่มีสเกลใหญ่พอสมควรเลย
ครับ
น่าจะเป็นอย่างน้อยๆ Master Grade ขึ้นไป
โอ้โหตอนนี้ได้เกรดแล้วได้เห็นอะไรอีกฮะ
เพราะลักษณะเท้า
อืม
ลักษณะเท้าที่ออกจะเป็นรูปเหลี่ยม
อืม
ช่วยตัดไปได้เยอะเชื่อว่าน่าจะอยู่ในกลุ่มที่เป็น GUNDAM
อืมน่าจะอยู่ในกลุ่ม
น่าจะเป็นตัวที่เป็น GUNDAM ไม่น่าจะใช่ mobile suit ทั่วไปที่เด่นชัดอีกอย่างหนึ่ง คือชิ้นส่วนของเท้าแยกออกเป็นส่วนหน้า
อืม
กับส่วนหลัง
อืม
ซึ่งจะมีลักษณะคล้ายๆกับรองเท้าส้นสูง
โอ้รองเท้าส้นสูงด้วย
คือมันจะเป็นชิ้นลักษณะของตัวชิ้นส่วนจะแยกออกเป็นส่วนที่เป็นส้นเท้ากับส่วนที่เป็นฝ่าเท้าช่วงหน้า
ครับ โอ้
นะฮะซึ่งจะเป็นลักษณะ
เท่าที่เห็นตรงนี้ครับ
ซึ่งจะเป็นลักษณะเท้าของ GUNDAM หลายๆตัวอยู่เหมือนกัน
ประมาณกี่ตัวฮะที่คิดไว้
ยังเป็นหลักสิบตัวอยู่เลย
โอ้โหยังอยู่ที่หลักสิบตัวนะฮะ
มั่นใจมากมั่นใจมากมั่นใจที่สุด
มั่นใจที่สุดที่จะตอบ
มั่นใจที่สุดที่จะขอดูคำตอบครับ
โอ้โห แม่เราก็นึกว่าลุ้นไปด้วยนะครับเพราะยี่สิบห้าคะแนนนี่เขามานิ่งๆเลยนะครับนึกว่าจะได้ยี่สิบห้าคะแนนนึกว่าโอ้โหมั่นใจว่าจะเสี่ยงไปมั่นใจมากมั่นใจที่สุดนึกว่าจะตอบมั่นใจที่สุดจะขอดูคำตอบ
จริงๆคือมั่นใจว่าถ้าต่อไปก็ผิดชัวร์
โอ้นี่คือสิ่งที่มั่นใจจริงๆนะครับเอาละครับมาตัดไปนะฮะถ้าขอดูคำตอบหนึ่งครั้งก็คือตัดไปห้าคะแนนมาดูคำตอบครับว่าสิ่งที่คุณพีรพงศ์ขอดูนั้นจะออกมาเป็นอะไรครับ
ครับ
ออกมาเรียบร้อยครับตรงนี้
โอ้โห
เจ้าตัวเห็นแล้วยังร้องโอ้โหเลยนะฮะห้าข้อห้าตัวเลือกตรงนี้นะครับก็คือเซต้า GUNDAM นะครับ Double Zeta GUNDAM นะครับแล้วก็อันที่สามคือ Full Armor Double Zeta GUNDAM ตัวเลือกที่สี่นะครับก็คือ GUNDAM Mark ทู และข้อที่ห้านะครับก็คือ S GUNDAM เป็นไงฮะสิ่งที่เห็นกับสิ่งที่คิดไว้ในใจตอนแรกนี่
มันหายไปแล้วสองตัว
ตัวไหนครับ
เบอร์สองกับเบอร์สามเนี่ยเท้าเหมือนกันตัด Mark Two ไปอีกตัว
ตัวนี้คือสี่
เพราะ Mark Two น่าจะเป็นเท้าชิ้นเดียว
ครับ
ไม่น่าจะเป็นสองชิ้น
อืม
ผมไม่แน่ใจเท้าของตัวสุดท้ายอยู่ว่ามีลักษณะนี้
ตอนนี้ก็เหลือสองตัวที่คุณ
ใช่
ไม่ตัด
ใช่
นะฮะเรื่องไม่ตัดก็คือตัวเซต้า
เหลือเซต้า GUNDAM กับเอส
GUNDAM กับ
GUNDAM
เอส GUNDAM อืม
เพราะฉะนั้น เชื่อใจตัวเองดีกว่าขอตอบครับ
เอาละครับขอตอบนะฮะ โอ้โห ไม่ง่ายเลยนะครับไม่ง่ายจริงๆเพราะว่าสิ่งที่คุณเห็นนะฮะเป็นเพียงรอยเท้ารอยพิมพ์นะฮะเพียงบางๆเท่านั้นเองนะครับ
ผมเชื่อใจว่าตัวนี้เป็นตัวที่เป็นที่นิยม
ครับ
นะครับ เป็นตัวที่นิยมและเป็นความฝันของหลายๆคน
อืม
ตั้งแต่ในในยุคในยุคที่ GUNDAM เพิ่งออกมาใหม่ๆจนกระทั่งถึงทุกวันนี้
ครับ
ถึงกับกระทั่งที่บริษัทผู้ผลิตถึงก็เอา GUNDAM ภาคนี้มาสร้างเป็นภาคหนังโรงทำกราฟิกใหม่ทำอะไรใหม่ด้วย
อืมอืม
ผมขอตอบ ข้อหนึ่ง Z GUNDAM รหัส เอ็ม เอส แซด ศูนย์ศูนย์หกครับ
โอ้โหตอบมาเรียบร้อยนะฮะยี่สิบคะแนนตัดสินใจจะแลกนะฮะตอนนี้หนึ่งความคิดเปลี่ยนชีวิตครับเพราะฉะนั้นตอบเรียบร้อยนะครับ Z GUNDAM หรือว่าเซต้า GUNDAM นะครับ จะใช่หรือไม่นี่คือผลนะครับ ตอบนะครับ ตอบนะครับและและก็ ถูกต้องครับใช่ โอ้ถือว่ายอดเยี่ยมมากนะครับถึงแม้ว่าจะขอดูคำตอบแต่ว่าก็ด้วยการวิเคราะห์ทั้งหลายทั้งปวงนะครับตรงนี้ถือว่าทำได้ดีมากนะฮะได้ไปถึงยี่สิบคะแนนด้วยกันนะครับรวมของเดิมที่ทำไว้ถือว่าเป็นคะแนนที่สูงมากนะครับของเดิมที่ทำไว้ยี่สิบสี่คะแนนรวมกับอันนี้ยี่สิบคะแนนเป็นสี่สิบสี่คะแนนครับ
รอยเท้าที่ปรากฏอยู่บนดินน้ำมันนี้ก็คือ รอยเท้าของพลาสติกโมเดล Master Grade ของหุ่นยนต์เซต้า GUNDAM นั่นเอง โดยจุดสังเกตที่สำคัญ นอกจากลวดลายของรอยฝ่าเท้าก็คือบริเวณปลายเท้าที่มีส่วนที่ยื่นออกมาชิ้นนี้นั่นเอง GUNDAM ตัวนี้ถือเป็น GUNDAM ตัวที่ สอง ของซีรีส์ GUNDAM ทั้งหมด โดยปรากฏตัวครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า เอกลักษณ์ของเซต้า GUNDAM คือเป็น mobile suit ตัวแรกที่สามารถแปลงร่างเป็นยานเวฟไรเดอร์เพื่อเร่งความเร็วและสามารถบินในชั้นบรรยากาศโลกได้
และแน่นอนนะครับนี่คือการแข่งขันแฟนพันธุ์แท้ในหมวดที่สามของคุณพีรพงศ์ GUNDAM นะครับได้ไปตอนนี้สี่สิบสี่คะแนนถ้าดูจากคะแนนรวมทั้งหมดนะฮะก็ส่งผลให้คุณพีรพงศ์นะครับขึ้นไปอยู่ที่อันดับห้านะครับและแน่นอนนะฮะคุณธนัทจตุคามรามเทพและคุณนักรบคนรักวังต้องตกรอบครับ ถือว่าเริ่มต้นได้ค่อนข้างดีนะครับโพบอกว่าอันดับที่สิบสอง
ครับ
นะฮะแต่ว่าได้มาตอนนี้อันดับห้าแล้วอยู่หนึ่งในห้าแล้วนะครับตอนนี้เท่านั้นนะครับแต่ว่าต้องพยายามอีกสองหมวดเก็บหมวดนี้ไปยี่สิบห้าคะแนนเต็มแล้วก็อีกหนึ่งหมวดยี่สิบห้าคะแนนเต็มนะฮะยังไงขึ้นแน่นอนนะครับเข้าแน่นอนพร้อมนะครับ
อ่าฮะ ครับผม
หมวดที่สามครับแฟนพันธุ์แท้กับจิ๊กซอว์ครับ หลังจิ๊กซอว์นี้ คือหุ่นยนต์ที่มีชื่อว่าอะไร
GUNDAM ภาคล่าสุดที่กำลังจะออกอากาศที่ออกอากาศอยู่ที่ญี่ปุ่นคือ Double O แต่ศูนย์ไม่มี
ครับ
ออกอากาศหกโมงเย็น คือสิบแปดนาฬิกา ขอเบอร์สิบแปดครับ
ด้วยเหตุผลที่ว่าออกสิบแปดนาฬิกาโอ้โหเอาละครับก็เป็นความเชื่อแล้วแต่เรียกว่าเชื่อโชคลางหรือเปล่าไม่รู้นะฮะหมายเลขสิบแปดครับแล้วแต่เหตุผลออกมาเป็น
เวลาออกอากาศครับผม โอ้โห
โอ้โห ต้องใส่แว่นอีกครั้งหนึ่งมาดูใกล้ๆได้แต่ห้ามสัมผัสจิ๊กซอว์เท่านั้น เล่นเอาคุณพีรพงษ์หนักใจ เห็นอะไรบ้างครับคุณพีรพงษ์
รูปนี้เป็นโมเดลครับ รูปนี้เป็นรูปถ่ายโมเดล
ครับ
โอ้โหผมคิดว่านี่เป็นตรงกำมือ
กำมือทำท่าอย่างนี้ประกอบด้วยนะนี่คือกำมือที่คุณว่าไปมานี้
ครับ คิดว่าเป็นอย่างนี้
อ่า
โอ้โห
เห็นอย่างนี้แล้วพอจะพอจะนึกอะไรออกไหมฮะว่าเป็นทางไหนยังไง
มั่นใจ
มั่นใจอีกแล้ว มั่นใจว่าจะตอบ
เปิดต่อดีกว่า
โอ้โห แม่ ลีลาแบบนี้นะครับก็เห็นได้นะครับในแฟนพันธุ์แท้สุดยอดแฟนพันธุ์แท้แห่งปีนี่แหละครับอ่ะทีนี้เมื่อครู่ใช้เรื่องเวลานะฮะสิบแปดนาฬิกาตอนนี้ใช้เรื่องอะไร
จะกะให้เห็นหัวก็คงยาก
อืม
เอาต่อเนื่องดีกว่าขอเบอร์สิบสามครับ
ครับ ตั้งใจหวังใจว่าจะเห็นอะไรครับ
ติดไปถึงหัวหน่อยนึงก็ยังดี
กะว่าเห็นหัวนี่รู้เลยและออกมา
โอ้โหไม่ ผิดเลยเว้ย อาจจะไม่ใช่มือด้วยมันแปลกมากที่มันแยกออกสองข้างอย่างนี้
ยังไงครับยังไงอันนี้ใช่ไหมฝั่งฝั่งไหนฮะ
มันแปลกมากที่มีชิ้นส่วนทั้งฝั่งตรงนี้ด้วย
ฝั่งนี้ด้วย
แล้วก็ฝั่งตรงนี้ด้วย
ฝั่งนี้ด้วยอืม
ตอนแรกผมคิดว่าตรงนี้จะเป็นหมัดแล้วตรงนี้ติดขึ้นเป็นหน้าอกแล้วแต่นี่มันกลายเป็นว่าตรงนี้เป็น
อ๋อ
background แล้ว
อืม
เปิดต่อก่อนดีกว่าครับ
เอาละครับมาหนักแน่นเหลือเกิน มาดูนะครับว่าถ้าเปิดต่อสิ่งที่คุณได้บอกก่อนนะฮะสิบห้าคะแนนตอนนี้เลือกหมายเลขใดครับสิบห้ากับศูนย์ครับ
ไม่มีเหตุผลแล้วครับ เอายี่สิบครับ
เอายี่สิบข้ามมาฝั่งนี้หวังใจว่าจะเห็นอะไรครับ
หวังว่าชิ้นที่เห็นทางฝั่งขวาจะเชื่อมไปถึงยี่สิบ
ยี่สิบตรงนี้จะช่วยเขาได้หรือไม่หมายเลขยี่สิบครับ และออกมานะครับ โอ้โหมาช่วยไหมฮะมาดูใกล้ๆได้นะฮะมันช่วยไหมครับตรงนี้
มันหลุดมาหน่อยนึง
อืม
ตรงนี้มีขอบ
มีขอบ
มันอาจจะไม่ได้อยู่เป็นตัวก็ได้
มันอาจจะไม่อยู่เป็นตัวแล้วมันอยู่เป็นอะไรฮะ
คือมันอาจจะแยกชิ้นอยู่
โอ้โห
จุดที่ทำให้ผมหลงทางคือการที่ตรงชิ้นตรงกลางนี่มันแยกออกจากกัน
ฮะ
ขออีกอันแล้วกัน
โอ้โหตัดสินใจนะฮะอีกหนึ่งครั้ง หมายเลขที่จะเปิดต่อไปคือหมายเลขใดครับ
เชื่อผลโพลแล้วกันเบอร์สิบสองครับ
โอ้โหผลโพมากับโพมาดูนะฮะว่าจะออกมาเจออะไรจะช่วยหรือไม่ช่วย ออกมานะครับและออกมา
โหฝ่าเท้าดีกว่า
ถึงกับพูดออกมาแล้วนะครับว่าฝ่าเท้าตอนนี้มั่นใจหรือยังว่าเห็นอะไร
เป็นเท้าของตัวตัวหนึ่ง
เป็นเท้าอีกแล้ว
อย่างน้อยที่สุดมันคงเป็น GUNDAM แล้วครับ
เอาละครับอย่างน้อยสุดเป็นกันดั้ม
มันคงเป็นตัวที่มีชื่อ GUNDAM
และกันดั้มไม่มีกี่ตัวฮะ
ก็ยังเป็นหลักเกือบเกือบร้อย
โอ้โห
แต่มีตัวที่ผุดขึ้นมาในหัวแล้วเหมือนกัน เอาละไม่เหลืออะไรต้องเสี่ยงแล้วขอตอบครับ
โอ้โห
เอาละไม่เหลืออะไรต้องเสี่ยงแล้วขอตอบครับ
โอ้โห แม่ต้องบอกว่ามันกดดันมากจริงนะครับสิ่งที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ขณะนี้นะฮะคือการแข่งขันสุดยอดแฟนแท้แห่งปีนะครับ
จะตอบตัวนั้นดีไหมเนี่ย
ตัวไหนฮะ
ชิ้นนี้ทำให้ผมคิด
อืม
มันแยกสองอีกแล้ว
อืม
ตัวนี้ก็เหมือนจะแยกเป็นสองชิ้น
หมวดที่แล้วในเรื่องของคำถามคำตอบก็เจอไปแล้วนะครับฝ่าเท้าแต่นั้นเจอฝ่าเท้าเดียว
ครับ
ในจิ๊กซอว์ก็เจอไปเลยเต็มๆสองฝ่าเท้า
ผมว่าผมเชื่อที่เท้าแยกเป็นสองชิ้นอีกครั้งหนึ่ง
เชื่อใจตัวเองเหมือนกัน
ขอตอบตัวเดิมอีกครั้งครับ เอ็ม เอส แซด ศูนย์ศูนย์หก เซต้า GUNDAM ครับ
โอ้โห และนี่คือผลนะครับ ตอบนะครับ แล้วก็ ตอบนะครับ และ ผิดครับ แม่จริงๆน่าเสียดายนะฮะแต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วถ้าเปิดตรงนี้อยากดูหมายเลขใดครับ
หมายเลขเก้าครับ
หมายเลขเก้าเชิญครับหวังใจว่าจะเห็นอะไรครับ
ปลายเท้าครับ
ปลายเท้า มากับเท้าแล้วตอนนี้ขอเห็นปลายเท้าโอ้โหได้เห็นจริง
เอฟ เก้าสิบเอ็ด หรือเปล่า
เอฟ เก้าสิบเอ็ด ถูกต้องแล้วครับ
โดนกันได้
มาเพราะอะไรครับเพราะอะไรถึงถามก่อนเพราะอะไรถึงถึงตอบ เอฟ เก้าสิบเอ็ด
ผมมาชั่งใจจริงๆไม่ได้ชั่งใจชิ้นฝ่าเท้าชิ้นนั้น
เออ
ชิ้นนี้
มาชั่งใจชิ้นนี้เพราะอะไรครับ
ชิ้นที่เป็นรูปสะบ้า
อืม
เพราะว่ามันมีน้อยตัวนะที่ชิ้นนี้จะแยกออกข้างนอก
ครับ น่าแล้วเรามาดูทั้งหมดนะครับว่าสิ่งที่คุณพีรพงษ์ GUNDAM พลาดไปในหมวดนี้นะครับได้ไปศูนย์คะแนนตรงนี้อย่างน่าเสียดายนะครับตรงไหนที่จะช่วยเขานะครับมันอยู่ตรงไหนกันแน่หาให้เจอตรงนี้ช่วยไหม
เบอร์แปดครับ
ตรงนี้เลยใช่ไหมฮะ
ครับ
เพราะอะไรฮะ
ตัว F ครับ
นี่คือตัว F นะครับแล้วก็มีกี่รุ่นครับที่มี F
ตัวนี้ F อยู่ไหล่ขวามีรุ่นเดียวครับ
F อยู่ไหล่ขวามีรุ่นเดียวก็คือ
เอฟ เก้าสิบเอ็ด
เอฟ เก้าสิบเอ็ด นั่นแหละครับโอ้โห
ภาพจิ๊กซอว์ที่เห็นนี้ก็คือพลาสติกโมเดล Master Grade GUNDAM เอฟ เก้าสิบเอ็ด หุ่นยนต์จากภาพยนตร์การ์ตูน Mobile Suit GUNDAM เอฟ เก้าสิบเอ็ด ซึ่งมีรายละเอียดที่สวยงามสมจริงเป็นอย่างมากทั้งในเรื่องลูกเล่นและจุดขยับต่างๆยังแถมฐาน display ซึ่งเป็นรูปแบบของ เอ็กซ์ เอ็ม เอ ศูนย์หนึ่ง ราเฟลเฟียซึ่งสามารถจัดวางให้เป็นฉากต่อสู้ในตอนจบได้อีกด้วย
และตอนนี้นะครับยังอยู่ที่คุณพีรพงษ์ในเรื่องของแฟนแท้ GUNDAM ครับนี่คือหมวดที่สี่ของคุณนะครับคุณพีรพงษ์ GUNDAM
ครับผม
คุณสมบัติครับ นี่คือคุณสมบัติของหุ่นยนต์ที่มีชื่อว่าอะไร
ภาคล่าสุดที่ออกอากาศอยู่คือ Double O เนี่ยอีกแล้วล่ะเลขศูนย์มันไม่มี
อืม
รหัสของหุ่น GUNDAM ที่ออกมาเนี่ยมันมี GUNDAM อยู่สี่ตัว
ครับ
แต่มันใช้เลขรหัสหนึ่งถึงห้า
อืม
มันข้ามไปตัวหนึ่ง คือเบอร์สี่ เพราะนั้นเลือกเบอร์สี่ครับ
หมายเลขสี่ครับ ออกมาเป็น
โอ้
ขับโดย ชา อัสนาเบิลครับ
ไว้บอร์ดบัตรเดี๋ยวนี้เลยครับ
ไว้บอร์ดมาเลยครับ นี่เป็นอีกหนึ่งอาการนะฮะทุกอย่างมันจะพลิกผันได้ตลอดเวลานะฮะ
ตัดไปเหลือที่ชาขับเนี่ย เอ็ม เอส ศูนย์หก เอส หนึ่งตัว เอ็ม เอส เอ็ม ศูนย์เจ็ด เอส หนึ่งตัว เอ็ม เอส สิบสี่ เอส หนึ่งตัว อาร์ เอ็ม เอส
นี่คือรหัสของคุณเหรอ
ศูนย์รหัสของหุ่นที่ชาเคยขับนะครับ เอ็ม เอส เอ็น หนึ่งร้อย H เหลืออีกตัวหนึ่ง เอ็มเอสเอ็น
เหลือกี่ตัวฮะ
ศูนย์สอง เหลือเจ็ดตัว
เหลือเจ็ดตัวนะฮะโอ้ก็ช่วยได้เยอะทีเดียวนะฮะข้อนี้
ตอนแข่งรอบสัปดาห์ ข้อคุณสมบัติก็เป็นหุ่นที่ชาขับตัวที่เป็นคำตอบคือตัวนี้
ตัวไหนครับ
เอ็ม เอส สิบสี่ เอส เกลกุก แต่อีกตัวที่ผมไม่แน่ใจอยู่ ก็คือตัวนี้
ตัวไหนครับ
เอ็ม เอส เอ็น ศูนย์สอง อ่านว่าจีออง
คำว่าชีออง
ครับ ตัวนี้มีลักษณะเด่นมากคือ
ตอนนี้
มันไม่มีขา
โอ
อ่าแล้วชาก็ถามคนไอ้ช่างเครื่องบอก
้
อ้าวไม่มีขาเหรอ
อืม
ช่างเครื่องก็บอกโอ้ยอย่างช้าแล้วขับอะไรก็ได้ทั้งนั้น
อืมเก่งสักอย่าง
อ่าฮะ มั่นใจว่าขอตอบครับ
เอาละครับโอ้ เอาละครับอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับกับสุดยอดแฟนแห่งปีนะครับ
ตอบ เอ็ม เอส เอ็น ศูนย์สอง จีอองครับ
ดูนะครับว่าสิ่งที่คุณตอบมาแล้วนั้นจะถูกหรือไม่นะครับเอาละครับดูนะครับ และออกมาเป็น เป็น แล้วก็ ถูกต้องเลย โอ้โหยอดเยี่ยมมาก โอ้ยอดเยี่ยมมากโอ้ โอ้สุดยอด โอ้สุดยอดมากอ่ะเยี่ยมมาก
โทษครับโทษครับ
โอ้เขาจับมืออีกทีเลยเขาจับมืออีกทีมายินดีด้วยนะครับได้ไปยี่สิบห้าคะแนน โอ้ และนะครับเบอร์กมลแฮร์โทนิกก็มอบให้อีกหนึ่งหมื่นบาท มาดูคุณสมบัติในข้อหนึ่งเลยนะฮะปรากฏใน
โอ้โห
Mobile Suit Gundam อันนี้ช่วยไหมฮะเกี่ยวไหมฮะ
ก็มันจะตัดได้น้อยกว่าถ้าปรากฏใน Mobile Suit Gundam จะมีประมาณยี่สิบตัว
อ่ะข้อที่สองครับมีสีเหลืองโอ้โหอันนี้
มันมีสีเหลืองแค่ตรงเขาเองครับ
นิดเดียวนั่นเองเพราะส่วนใหญ่ก็
ตัวส่วนใหญ่มันเป็นสีม่วง
เอาละครับข้อที่สามนะครับมีสีแดง ข้อที่ห้าครับเตี้ยกว่ากันดั้มแต่น้ำหนักมากกว่า ก็ได้ไปยี่สิบห้าคะแนนเต็มส่งผลให้รวมกับคะแนนเดิมที่ทำไว้ได้นะครับเป็นหกสิบเก้าคะแนนขึ้นเป็นอันดับที่สามครับ
จากคุณสมบัติหากเปิดเจอปรากฏใน Mobile Suit Gundam ภาคแรกจะมีหุ่นยนต์กว่า ยี่สิบ ตัวเลยทีเดียว แต่ถ้าเปิดเจอขับโดยชาอัชนาเบิลจะเหลือหุ่นยนต์เพียง สี่ ตัวคือแช็คทู เกลกุ๊ก ซีกุ๊ก และซีออง ซึ่งเมื่อรวมกับมีสีเหลืองจะเหลือเพียงซีอองเพียงตัวเดียวเท่านั้นที่มีสีเหลืองแซมอยู่ เอ็ม เอส เอ็น ศูนย์สอง ซีอองจัดว่าเป็น Mobile Suit ที่ยังไม่สมบูรณ์ก็ว่าได้เพราะหุ่นยนต์ตัวนี้ไม่มีขาจึงมีความสูงน้อยกว่ากันดั้มแต่อย่างไรก็ตามด้วยขนาดของตัวก็ทำให้หุ่นยนต์ตัวนี้มีน้ำหนักมากกว่ากันดั้มอยู่ดีแม้ว่าจะเป็นหุ่นยนต์ที่ไม่มีขาแต่ชาอาชนาเบิลก็ได้แสดงให้เห็นแล้วว่าส่วนขาแทบไม่จำเป็นเลยต่อการรบในอวกาศเพราะเขาสามารถแสดงให้เห็นศักยภาพและประสิทธิภาพทางการรบที่เหนือกว่าคู่ต่อสู้ ไม่ได้มีดีแค่เครื่องแต่งกายแล้วครับสำหรับกัปตันไบรท์โนอาคุณพีรพงษ์กันดั้ม แม้จะถูกฝากรอยเท้าเอาไว้ถึงสองครั้งแต่ก็ทำไปได้ถึงหกสิบเก้าคะแนนตอนนี้เราลองไปฟังความรู้สึกของเขากันครับ
ก็กับผลการแข่งขันนะครับก็จริงๆ จะว่าวางแผนไว้ก็ผิดแผนเล็กน้อยเพราะคาดไม่ถึงกับรูปจิ๊กซอว์ก็จะโดนไม้นี้กับเกมถามตอบนะครับผมพยายามคาดการณ์ว่าจะเป็นคำปิดตาคำชิ้นส่วนเหมือนกัน นึกไม่ถึงว่าจะโดนอะไรที่เป็น ฝากรอยเท้าเอาไว้ ฝากเอาไว้จนจำยังไงก็ขอเอาไปใส่กรอบเก็บเป็นที่ระลึกแล้วกันละครับ ไว้ตัวเบสคิงคิวฮาซิน
อยากจะ ชมหมวดไหนเป็นหมวดต่อไปลุ้นหมวดไหนเป็นพิเศษไหมครับ หมวดไหนเป็นพิเศษ
เขาอยากเขาอยากได้ลูกทุ่งจริงๆใจผมเนี่ย
เอาใจเลยเอาที่อยู่ในใจเลย
ผ่านมาสิบคนแล้วเนี่ยยังไม่มีผู้หญิงออกเลย
อ่ายังไม่เห็นผู้หญิง
อย่างน้อยขอเป็นสุภาพสตรีสักคนแล้วกัน
ขอเป็นสุภาพสตรีมีใครบ้างมีใครบ้างสุภาพสตรี เอาใครโน้ตอุดมลูกทุ่งหรือว่าจะเป็นใครดี
เอาตามแรงเชียร์ก่อนแล้วกันอ่ะ
จะได้เป็นสุภาพสตรีหรือไม่นะครับออกมาเรียบร้อยนะฮะจะออกมาเป็นใครเป็นคุณกิตติธนิ
สัปดาห์นี้ผู้ที่มาใหม่ทั้งสองคนสามารถทำคะแนนขึ้นมาติดหนึ่งในห้าได้สำเร็จทำให้มีคนตกรอบเพิ่มเป็นห้าคนแล้วครับส่วนผู้ที่ผ่านเข้ารอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็คือคุณอารันมวยปล้ำโดยมีคุณสมหวังเปลือกหอยแปดสิบสี่คะแนนขึ้นมาเป็นที่สองคุณพีรพงษ์ GUNDAM ที่มีหกสิบเก้าคะแนนเป็นอันดับที่สามเบียดคุณประจวบรถมือสองและคุณวราไอ้มดแดงลงไปอยู่อันดับที่สี่และห้าตามลำดับสัปดาห์หน้าผลการแข่งขันของคุณกฤษทีเทนนิสจะเป็นอย่างไรต้องมาลุ้นกันต่อห้ามพลาด
นี่คือชื่อบุคคลที่อยู่ในวงการเทนนิสนะครับที่มีชื่อว่าอะไรภาพที่หนึ่งครับ มาครับข้ามโอ้โห มาครับข้ามครับโอ้โห มาครับข้ามโอ้โห มาครับข้ามโอ้ น้ำเสียงนี่ออดอ้อนนะครับถามว่าการแข่งขันเทนนิสอาชีพ เอ ที พี ในปี สองพันหก ที่ผ่านมา โรเจอร์ เฟเดอเรอร์เป็นมือหนึ่งของโลกด้วย การเป็นแชมป์ กี่รายการ ชนะ กี่ครั้งแพ้กี่ครั้ง ยังไม่หมดเท่านี้ครับมีคะแนนรวมตลอดปีทั้งหมดกี่คะแนนและ มีคะแนนรวมมากกว่าราฟาเอล นาดาลอยู่กี่คะแนนครับ เป็นคุณชลิรัตน์อุดมตาพานิช
หากเรากำลังสบายต้องตบทุกท่าน ของค่ะ
ถามว่า จากจมูกทั้งหมดที่กำลังจะเห็นต่อไปนี้ มีจมูกของโน้ตอุดมอยู่กี่จมูก แต่ละจมูก มาจากผลงานชิ้นใดของโน้ตอุดม โอ้ แม่สุดลงไปเลยนะฮะสุดลงไปเลยใจเย็นฮะให้สมาธิฮะใจเย็น